สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel เราจะเกมมากขึ้นไปผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Dorfromantik Dorfromantik นะครับผมก็เป็นเกมที่ Tile Laying อ่าเป็น Tile Laying ที่เป็นแนวแคมเปญเกมนะครับที่เราจะไม่ได้เล่นรอบเดียว แต่ว่าเราจะเล่นไปเรื่อยๆครับแล้วก็ค่อยๆ ปลดล็อก achievement ต่างๆครับทำให้เราสามารถ ทำแต้มได้มากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเกมนี้เนี่ยก็มาจากเกมใน Steam นะก็เป็นเกมแนว Tile Laying เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ได้รับการออกแบบออกมาให้กลายเป็นบอร์ดเกมให้เราได้เล่นกันนะครับรวมถึงเกมนี้ก็ได้รับรางวัล Spiel des Jahres ด้วยนะครับผมในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็เป็นรางวัลแบบว่าบอร์ดเกมแห่งปีเลยนะครับก็แบบชนะเลิศนะครับในปีนั้นๆนะครับเกมนี้จะน่าสนุกน่าสนใจยังไงนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับกับ Tower Tactic Game นะครับที่ส่งเกมนี้มาให้ลองเล่นและรีวิวกันครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับผม คือเกมนี้ผมเล่นไปสองรอบแล้วนะครับก็คือในแต่ละรอบเนี่ยมันก็จะมีปลดล็อกต่างๆอันนี้คือรอบแรกเนาะได้คะแนนเยอะ <laughs> รอบสองได้คะแนนน้อยกว่าแต่นี่ผมจะมีคะแนนจากหัวใจสีแดงด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอบหลังๆเนี่ยมันก็ทำให้เรามีคะแนนจากแหล่งเพิ่มเติมมากมายนะอ่าทำให้เราสุดท้ายแล้วก็สามารถที่จะ ทำแต้มแบบเยอะๆได้ตอนนี้คือมากสุดที่ทำได้คืออยู่ในเกณฑ์นี้ครับสุภาพสตรี เจ้าของที่ดินนะครับอ่าและแต่ว่าทุกครั้งที่เล่นจบเนี่ยก็มาดูว่าเราได้แต้มเท่าไหร่เนาะแล้วก็ได้ X mark เนี่ยกี่อันเนี่ยในนี้ได้ห้าอันเนี่ยผมก็กล่าวไปห้าอันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันจะทำให้เราปลดล็อก อุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์ใหม่ๆที่ทำให้เราได้แต้มได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความสนุกกับ puzzle ในรูปแบบอื่นๆมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าอันนี้ก็รอบสองผมได้น้อยกว่าครับได้อีกสามก็หนึ่ง สอง สามอ่าได้ปลดล็อกกล่องที่สองไปนะครับก็กลายว่าในกล่องที่สองเนี่ยก็จะมี achievement มากมายมาให้เราปลดล็อกเพิ่มเติมเข้าไปอีกก็คือในแต่ละเกมเนี่ยมันจะมี มีเรียกว่ามีเป้าหมายมีภารกิจให้เราทำแล้วกันถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยก็จะได้ปลดล็อกสิ่งต่างๆนะครับอันนี้คือผมขอ spoil ภารกิจต้นๆเนาะนะครับอ่าเพื่อที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นไปด้วยกันว่าเกมนี้มีอะไรรอคุณอยู่บ้างนะครับอย่างเช่น <coughs> เนี่ยถ้าเกิดว่าเกมต่อไปที่ผมจะต้องเล่นเนี่ยนะมันก็จะมีห้าอันนี้มาให้นะครับเนี่ยมันล็อกอยู่นะครับถ้าเกิดว่าผมทำตามเงื่อนไขนี้ได้นะครับผมจะได้พลิกไปด้านหลังแล้วก็มาดูว่าผมจะได้อะไรในเกมต่อไปทำให้ในทุกๆเกมที่คุณเล่นนะครับมันจะมีอะไรเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆให้คุณได้ทำนั่นเองนะครับอ่างั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูกันเลยดีกว่าเนาะแล้วก็สอนไปด้วยนะครับแต่อาจจะเล่นให้ดูไม่จบนะครับเพื่อให้ทุกคนพอรู้ว่ามันเล่นยังไงเพื่อที่จะได้แต้มแล้วก็ไปปลดล็อกสิ่งต่างๆนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเริ่มมาถ้าเรายังไม่มีอะไรเลยนะเราจะต้องจั่วแผ่นภารกิจครับซึ่งเกมนี้จะมีแผ่นอยู่สองประเภทจะมีแผ่นภารกิจนี่จะเป็นรูปนี้นะครับแล้วก็แผ่นทิวทัศน์ที่จะเป็นรูปนี้นะครับอ่าถ้าเกิดว่าแผ่นภารกิจเรายังมีบนกระดานเนี่ยไม่ถึงสามแผ่นจั่วให้ครบสามแผ่นก่อนนะครับอ่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นแน่นอนต้องจั่วแผ่นภารกิจก่อนนี่แผ่นภารกิจแรกที่จั่วมานะครับอันนี้เป็นภารกิจทุ่งนานะครับภารกิจทุ่งนานี้ให้เราทำอะไรอย่าลืมว่าเราต้องจั่วโทเค็นภารกิจนั้นมาด้วยแล้วก็เอามาวางไว้บนนี้ครับก่อนที่จะเอาไปต่อนะครับ อันนี้ก็บอกว่าภารกิจทุ่งนาจะต้องใหญ่หกให้ได้อ่าใหญ่หกแผ่นถ้าผมทำได้ครับผมจะหยิบโทเค็นภารกิจนี้มาเก็บไว้ที่ตัวเองแล้วผมจะได้หกแต้มนั่นเองนะครับตอนนี้มีโทเค็นภารกิจอยู่บนบอร์ดแล้วหนึ่งอันยังขาดอีกสองอันครับเราก็จั่วต่อครับอ่าผมจั่วมาโอ้โหได้ภารกิจทุ่งนาต่อซึ่งถือว่าดีนะเอามา combo กันได้นะครับอ่าผมขอต่ออย่างนี้เลยกันเพื่อที่จะทำให้ทุ่งนาใหญ่สี่พอใหญ่สี่เดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วก็ต่อให้มันเชื่อมให้กลายเป็นหกอีกอันนี้ก็จะเสร็จนะครับจั่วอันที่สามมาอ่าไม่ใช่ทุ่งนาแล้วครับตอนนี้เป็นภารกิจหมู่บ้านนะครับอย่าลืมก่อนที่จะเอาลงไปต่อจั่วแผ่นภารกิจมาวางให้เรียบร้อยอันนี้ภารกิจห้าเนาะหมู่บ้านต้องใหญ่ห้า เนื่องจากตอนนี้มีทางรถไฟเกมนี้การต่อเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขนิดนึงคือทางรถไฟกับแม่น้ำต้องเชื่อมกันครับห้ามตัดงี้เห็นไหมมันตัดอย่างเงี้ยวางไม่ได้นะอ่ะแต่อย่างอื่นอ่ะจะวางอย่างไรก็ได้อ่า จะวางยากเลยฮะผมขอ ด้านอ่านี่ไม่ได้ผมเอาทางรถไฟให้มันแบบ ออกทะเลไปฝั่งนู้นดีกว่าเนาะจะเล่นง่ายนะครับแล้วก็นี่ภารกิจหมู่บ้านภารกิจเอาเข้าไปนะครับห้าอันนะครับโอเคอ่ะเมื่อมีแผ่นภารกิจมีทายเนี่ยทายภารกิจเนี่ยครบสามอันแล้วนะครับต่อจากนี้เราจะสามารถจั่วแผ่น ฝั่งที่เป็นแผ่นทิวทัศน์ได้นะครับอ่าผมจั่วเลยเนี่ยผมเน้นจั่วจากกล่องเลยครับง่ายดี อ่ามีแม่น้ำป่ะอ่าผมเอางี้แล้วกันอ่าสร้างป่าไว้ก่อนเผื่อในอนาคตมีภารกิจป่ามาเราจะมีภารกิจเพิ่มได้ยังไงเราก็ต้องภารกิจพวกนี้ให้มันเสร็จครับพอเสร็จมันจะหยิบออกนะพอหยิบออกใช่ไหมมันมีต่ำกว่าสามอันแล้วเราก็ได้จั่วแผ่นภารกิจเพิ่มนั่นเองนี่คือแต้มเยอะมากๆของเกมนี้เลยนะแต้มหลักๆเกมนี้เลย อ่ะผมเปิดต่อครับถ้าเกิดว่าเล่นมากกว่าหนึ่งคนนะก็ผัดกันเปิดผัดกันวางนะครับแต่นี่ผมเล่นคนเดียวผมก็เปิดเองวางเองเลยนี่ ทางรถไฟเอ้ยมานี้ดีกว่าไหมอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมีสิทธิ์ที่จะเชื่อมป่าตรงนี้ครับผมเอานี้แล้วกันนะอ่ะ ไปต่อไปอ่าอ่านี่เป็นแผ่นใหม่คนที่แผ่นนี้ยังไม่ปลดล็อกแต่แรกนะแต่นี้ผมปลดล็อกมาแล้วนะครับซึ่งนี้ก็บอกว่าถ้าแผ่นภารกิจอยู่บนอันนี้นะครับจะทำให้ได้แต้มจากภารกิจนั้นเป็นสองเท่า อ่าทำยังไงดีวะทำอย่างนี้นะเผื่อจะได้ต่อป่านี้แล้วมีแผ่นภารกิจตรงนี้อะไรก็ว่าไปวาดฝันไปก่อนนะครับอ่ะจั่วมาต่อ อ่า นี่เรียบร้อยนะครับอีกอันนึงภารกิจนี้จะเสร็จนะไปต่อแล้วกันไปต่อไปต่อ อืมได้นี้ว่ะภารกิจหมู่บ้าน เอ้ยนี่ไงหมู่บ้านห้าผมจัดเลยผมจัดเลยนะครับนี่ถ้าภารกิจนี้เสร็จนะมันจะกลายเป็นสิบแต้มนะที่จะเป็นห้า นะ ไปต่อครับ เรียบร้อยภารกิจที่นาผมตอนนี้ครบสี่แล้วหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วอันนี้เสร็จนะครับอ่ะตอนนี้มีภารกิจอยู่เหลือแค่สองอันเพราะเนี้ยตอนนี้ผมจะจั่วจากโซนภารกิจคือคือโซนนี้นั่นเอง เพื่อสร้างภารกิจเพิ่ม อ่านี้เป็นภารกิจรางรถไฟว่ะ โอ้โหกูไม่น่าต่ออย่างนี้เลย ขอรีรีรีได้ไหม เออช่างมัน ต่อพลาดไปแล้วครับไม่เป็นไรเราไปเริ่มใหม่นะครับอ่าแม่น้ำต้องติดน้ำรถไฟต้องติดรถไฟผมขอเอาไปอย่างนี้แล้วกันนี่เพราะตรงนี้มันยังไม่มีอะไรนะครับแล้วเราก็จั่วเพราะที่ก่อนต่อเนี่ยอย่าลืมจั่วมาก่อนนะอ่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเงื่อนไขนิดนึง อ่ะจั่วไม่เจอแป๊บนึง อ่ะเจอแล้ว อ่ะอันนี้รถไฟต้องยาวหกเลยฮะแต่ว่าหกถ้าทำได้ก็ได้หกแต้มไง ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ยนะครับอ่าสมมติผมจั่วอย่างงี้มาได้เนาะและผมวางเนี่ยห้ามวางปุ๊บแล้วมันเกิน อย่างเช่นถ้ามันมีรถไฟที่มันยาวเจ็ดอยู่แล้วแล้วมาวางให้มันกลายเป็นแปดไม่ได้เพราะว่าภารกิจที่บอกว่าต้องยาวหกเป๊ะๆถึงจะสำเร็จเหมือนเมื่อกี้ครับต้องยาวสี่เป๊ะๆใหญ่สี่เป๊ะๆถึงสำเร็จซึ่งมันสี่พอดีใช่ไหมก็เลยสำเร็จครับอันนี้ยังไม่สำเร็จเพราะมันต้องหกเป๊ะๆครับถ้าเกิดว่าเราวางภารกิจแล้วมันใหญ่เกินไปแล้วอ่ะก็จะไม่ได้นะเพราะนั้นมันจะวางไม่ได้นั่นเองนะครับอ่ะไปต่อ มันจะงงๆเลยนะตรงนี้นะครับลองเล่นดูเดี๋ยวรู้เอง เรารถไฟมาแล้วดีมาก ไปไหนดีวะ เอ่อ อันนี้ก็เสียดายหมู่บ้านไปอย่างนี้แหละอ่า เผื่อเราต่อหมู่บ้านตรงนี้ได้เนาะแล้วก็ที่นาตรงนี้ได้เฮ้ยหรือตรงนี้ไม่ได้เนี่ยถ้าตรงนี้ไม่ได้เพราะรถไฟมันตัดนะเอาอย่างนี้แล้วกัน ไปต่อครับไปต่อครับ ฮึบ เอ่อ อันนี้ไม่ได้อยู่แล้วอันนี้ไม่ได้แค่วนตรงนี้แหละผมพลาดเอง เอารถไฟให้มันเสร็จๆไป
สดมากอาจจะแสบตา
เอ๊ะถ้าอย่างนี้มาอย่างนี้ไม่ดีเรารถไฟบอกว่าให้มันออกทะเลไปเลยเดี๋ยว <laughs> ออกขอบๆไป ออกมา
ตามคอมเมนต์ที่เคยได้ยินเขาพูด
อืมอ่านี่เดี๋ยวตรงนี้เชื่อมนี่เดี๋ยวตรงนี้เชื่อมหมู่บ้านได้นะครับหมู่บ้านหมู่บ้านเนาะ
เล่นตามราศีตัวเอง
แม่น้ำอ่ะต่อไว้ก่อนครับ
แล้วอ๋ออันนี้คือธาตุใช่ไหม ที่
เฮ้ยภารกิจสำเร็จใช่ไหมเนี่ย นี่มาแล้วรางรถไฟเฮ้ยหรือที่นา ที่นาตรงนี้จะเป็นห้าแต่ว่าไม่ได้ครับเพราะรางรถไฟมันตัดใช่ไหมงั้นเล่นรางรถไฟก่อนแหละ อ่าตรงนี้เป็นป่าเผื่อเล่นได้ใช่หรืออย่างนี้ดีวะ
ซึ่งก็อันนี้จะเป็น
ถ้าอย่างนี้อันนี้ก็เป็นป่าเชื่อมได้เหมือนกันนะ ออกทางนี้น่าจะดีกว่าออกนี้น่าจะดีกว่าง่ายกว่า จัวต่อ หมู่บ้านนี่มาได้เวลาเชื่อมต่อครับเพราะว่าหมู่บ้านนี้ต้องการห้าอัน
อย่างธาตุน้ำ
จัวต่อ
แต่มันก็เป็นแค่ตกแต่งเพราะจริงๆใช้งานจริงก็
เอ่อเอาให้เสร็จก่อนครับหมู่บ้านตรงนี้ ตอนนี้เสียแล้วหมู่บ้านนี้เสียแล้วนะครับ ฮึบ โอ้ยเฮ้ยโอ้โหฟุกจัดมันทำให้แต้มจากเรารถไฟตรงนี้คูณสองครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้เรียบร้อยแล้วครับหกแต้มนะครับอ่าเนี่ยครบภารกิจนี้สำเร็จนะครับก็คราวนี้ ถ้าเกิดว่ามีนี้อยู่ให้วางไว้บนนี้ครับอ่าให้รู้ว่าเดี๋ยวตอนจบเกมแผ่นนี้จะคูณสองนะครับอ่า แล้วก็ตอนนี้ภารกิจมันเหลือแค่สองอันที่ยังทำไม่เสร็จเนาะเราก็จะจั่วภารกิจเพิ่มครับ ชึบ
นี่หลายดีนะ
อ่าได้ภารกิจแม่น้ำเราก็จะจั่วก่อนที่จะวางนะครับอย่าลืมจั่วโทเค็นก่อนนะมาจั่วได้แล้ว เป็นแม่น้ำสี่ครับซึ่งนี้สามพอดีอุ้ยได้พอดี
เรื่อง
นี่เลยนะแม่น้ำสี่ครับอันนี้ก็เสร็จ อ่ะเนี่ยผมได้ละแปดแปดแต้มนะครับอ่ะเราก็ไปจั่วต่อครับ
คอนเทนต์อะไรที่เราเรียนรู้
ฮึบ แม่น้ำอีกแล้ววะแต่ได้แม่น้ำเท่าไหร่ขอห้าได้ไหมจะได้ต่อเลย อ่ามาจะว่าสุ่มมา โบ๊ะ สี่ครับอ่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยครับผม ลงตรงนี้ไม่ได้นะเพราะว่ามันเกินมันกลายเป็นห้ามันต้องห้ามเกินนะครับและที่สำคัญแม่น้ำมันตัดด้วยก็ยิ่งไม่ได้ใหญ่เพราะฉะนั้นเราต้องมาเริ่มที่สายใหม่ตรงนี้นะ ยังไงดีวะอย่างนี้ไม่ได้งั้นออกออกไปฝั่งนู้นแล้วกันน่าทำง่ายกว่า
ตัวอย่างธาตุ
เนี่ยครับเนี่ยก็เล่นไปเรื่อยๆครับเล่นไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าครับอันนี้จะหมดอ่าหรือภารกิจหมดนะครับเออถ้าภารกิจหมดก็ยังเล่นได้อยู่ก็คือจนกว่าอันนี้จะหมดแล้วแหละถ้าอันนี้หมดปุ๊บเนี่ยก็จบเกมครับอันนี้ไม่สนนะครับเพราะนั้นมันก็เลยต้องพยายามทำภารกิจให้เยอะที่สุดครับก่อนที่อันนี้จะหมดให้ได้เพื่อที่จะให้ได้แต้มเยอะที่สุดนั่นเองนะครับความจริงนอกจากการได้แต้มจากภารกิจเนี่ยมันจะมีจากธงด้วยครับนี่เดี๋ยวให้ดูธง
หรือว่าเล่น
คือมันมันจะมีมีน้อยหน่อยเพราะว่ามันจะมีแค่อย่างละหนึ่งอันนะครับเป็นธงของป่าเนี่ยอันนี้ธงของที่นาซึ่งธงของที่นาเนี่ยให้มาดูตอนท้ายอ่ะสมมุติผมวางอย่างนี้แล้วกัน
อธิบายเสริมได้เลย
อ่าแล้วก็ตอนจบเกมให้มาดูว่าที่นาที่เป็นของธงเนี่ยมันถูกล้อมหรือเปล่าอ่าแบบว่าไม่อยู่ขอบคือไม่มีที่นาไหนออกขอบอะครับอย่างเช่นอันเนี้ยอันเนี้ยคือไม่ออกขอบนะอันนี้คือขอบเนาะ อันนี้ไม่ออกขอบแต่อันนี้มันออกขอบอยู่ครับเพราะนั้นก็จะไม่ได้แต้มจากธงเลยสักแต้มเลยนะแต่ถ้าเป็นในกรณีที่เป็นอย่างนี้อ่ะ อย่างเงี้ยครับก็คือที่นาเนี้ยไม่ออกขอบเลยเห็นไหมอันนี้ขอบไม่ใช่ที่นาขอบไม่ใช่ที่นาไม่ใช่ที่นาไม่ใช่ที่นาเพราะฉะนั้นที่นาเนี่ยอยู่ในแมปโดยที่ไม่ออกขอบก็จะได้แต้มหนึ่งแต้มตามจำนวนความใหญ่ของที่นานั้นๆนะครับอันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็ได้หกแต้มไปนะครับเนี่ยเดี๋ยวตอนจบเกมเนี่ย เราก็มาดูภารกิจจากต้นไม้อ่าก็ไอภารกิจเนี้ยนะครับเอามารวมกันนะครับภารกิจจากที่นาจากบ้านจากรถไฟจากแม่น้ำนะครับได้เท่าไหร่ว่าไปแล้วก็ภารกิจจากธงนะครับก็ที่อธิบายไปข้างต้นเนาะได้เท่าไหร่ครับแล้วก็จะมีทางรถไฟที่ยาวที่สุดยาวเท่าไหร่แม่น้ำที่ยาวที่สุดยาวเท่าไหร่รวมไปนะครับแล้วก็จะมีแต้มจาก achievement ต่างๆเล็กๆน้อยๆเนาะที่ปลดล็อกเข้ามานะครับอ่าเป็นแต้มพิเศษที่แบบได้เพิ่มมาเรื่อยๆในทุกๆครั้งที่เล่นเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็มาคะแนนรวมนะครับพอรวมเสร็จก็อย่างที่บอกไปข้างต้นเราก็จะ เขียนตัวเลขไว้สมมตินี่เป็นเกมที่สามก็เขียนตัวเลขที่สามไปตรงนั้นสมมติเกมที่สามผมได้หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าอย่างเงี้ยก็เขียนเลขสามไว้นะครับแล้วก็ดูอ่ะได้ X mark หกอันเราก็จะเดินไปหกช่องหนึ่ง สอง สาม แล้วก็เลือกว่าจะไปไปอย่างนี้ล่ะสี่ ห้า หกอะไรเงี้ยนะครับอ่านี้ปลดล็อกตรงนี้แล้วนะครับก็ให้เอาเอาการ์ด ละครสัตว์มาวางนะครับในเกมต่อไปโดยที่ล็อกไว้อยู่แต่เราสามารถที่จะปลดล็อกอันนี้ได้ปลดล็อกแล้วได้อะไรก็เดี๋ยวรออ่านจากข้างหลังการ์ดนั่นเองนะครับอ่าก็ทำให้อะไรที่เราเคยปลดล็อกไปแล้วเนี่ยในเกมต่อๆไปที่เราเล่นเนี่ยก็จะปลดล็อกเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับนี่ก็คือ คร่าวๆนะครับของ Dorfromantik นั่นเองนะครับก็จริงยังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายรออยู่ในกล่องนะครับที่รอที่เราจะปลดล็อกนะครับแต่ก็แล้วแต่คนนะครับถ้าเกิดว่าคุณชอบเล่นเกมนี้แบบเป็นแคมเปญเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนาะก็ทำแบบนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบเล่นแบบ full content ความจริงเนี่ยก็ไม่มีปัญหาในการที่จะแกะทุกกล่องออกมาหมดเลยนะ <laughs> แล้วก็เล่นแล้วก็พยายามทำแต้มให้เยอะที่สุดนะครับแต่ก็ เล่นแบบนี้มันก็ง่ายดีมันทำให้แบบว่าเริ่มมามันมีอะไรไม่เยอะครับเข้าใจได้ง่ายแล้วก็ค่อยๆไปเพิ่มข้อมูลที่หลังนะทำให้ไม่ได้แบบรู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะเกินไปอะไรเงี้ยเนาะก็เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผมกับ Dorfromantik Dorfromantik ครับก็เป็นเกมชิลๆเย็นๆที่เหมาะกับการเล่นสองคนมากเลยนะครับเกมนี้เล่นโซโล่ได้อย่างที่ผมทำให้ดูแต่ว่าผมรู้สึกมันเหงาไปหน่อยเพราะว่าตอนที่ผมได้เล่นสองคนผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน enjoy นะมันได้มีเรื่องให้พูดคุยกันเนาะมีเรื่องให้ลุ้นกันเฮ้ยอันนี้จะเสร็จไหมหรือเทช่างมันไปทำอันนี้ก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยเพื่อที่ให้แต้มเยอะที่สุดแล้วเราก็มาดูว่าเอ้ยเรามีอะไรปลดล็อกมาบ้างเฮ้ยเกมต่อไปก็รู้สึกเฮ้ยอยากเล่นเพราะมันมีอันนี้เพิ่มเข้ามาเหมือนล่าสุดที่ผมปลดล็อกไปก็จะมีโทเค็นหัวใจเพิ่มเข้ามาที่ที่ถ้าเกิดว่าเราโทเค็นหัวใจไปวางไว้เนี่ยและเราสามารถที่จะปิดขอบรอบๆมันได้โดยที่ไร้รอยต่อก็คือทุกขอบเนี่ยตรงแบบไม่ว่าจะเป็นทุ่งที่นาทุ่งหญ้าป่าอะไรเงี้ยมันตรงหมดเลยเนี่ยเราก็จะทำให้ได้แต้มเยอะอะไรประมาณนั้นแล้วถ้าเราทำได้ก็จะทำให้เราปลดล็อก สิ่งใหม่ๆมาอีกนะได้แกะกล่องเบอร์สี่ได้แกะกล่องเบอร์สามอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็มาตื่นเต้นกับคอนเทนต์ใหม่ๆที่มันมอบให้ครับผมรู้สึกว่าการเล่นแบบนี้โอเคกว่านะเพราะว่าปกติแล้วผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบเกมแนว Legacy หรือเกมแนวที่มันจะต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆเหมือนเล่นซ้ำเพื่อที่จะปลดล็อกอะไรบางอย่างแล้วก็ค่อยมาเล่นซ้ำอีกทีแล้วปลดล็อกอะไรบางอย่างส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยชอบแบบนี้ทำให้ผมชอบที่จะแกะทุกอย่างออกมาหมดเลยแล้วก็เล่นพร้อมกันไปเลยอย่างเช่นของเกม อ่าชื่อเกมอะไรวะ Medal อ่ามันจะมีเกมที่ชื่อ Medal เนาะที่อ่าถ้าคุณแกะกล่องออกมามันจะมีซองซองขาวๆอยู่ที่บอกว่าห้ามแกะจนกว่าคุณจะเล่นอันนี้ผ่านหรือคุณอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใน Medal ผมแกะมารวมหมดเลยนะครับมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็เล่นได้อย่างสนุกสนานนะครับแต่เกมนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าคุณแกะกล่องทุกอย่างออกมาหมดเลยแล้วเล่นเนี่ยความสนุกจะหายไประดับหนึ่งเลยเพราะนั้นค่อยๆเล่นไปกับมันดีกว่าครับเป็นเกมที่เพลินมากๆคือเกมเนี่ยตัวเกมใช้เวลาไม่นานเลยนะครับเกมหนึ่งก็ใช้เวลาแค่สี่สิบนาทีมั้งในกล่องเขียนเท่าไหร่วะ ในกล่องเขียน สามสิบถึงหกสิบ นาทีนะครับแต่ผมเล่นสองคนไงก็ประมาณครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีเองนะครับพอจบแล้วเนี่ยความสิ่งที่เกมนี้เซอร์ไพรส์ผมคือมันทำให้ผมอยากเล่นอีกครับด้วยคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามาพอเพิ่มเข้ามาแล้วเฮ้ย อยากลองอีกว่ามันมีอันนี้เข้ามาและเราจะทำแต้มได้ถึงขนาดไหนอะไรเงี้ยนะครับพอเล่นจบรอบสองก็รู้สึกว่าเฮ้ยโหมันมีนี้เพิ่มเข้ามาอีกว่ะเลยอยากเล่นอีกเพราะว่าเฮ้ยมันจะได้มาทำแต้มเหมือนแบบมันมีความสนุกค่อยๆ add เข้ามาเรื่อยๆนะครับโดยที่ก่อนที่จะ add พวกนั้นเข้ามาเนี่ยเกมก็สนุกอยู่แล้วครับเพลินๆคือเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นเนาะไม่ได้เล่นแล้วก็ตื่นเต้นหรือว่าสะใจขนาดนั้นเป็นเกมเย็นๆเล่นเพลินๆที่เล่นสองคนดีมากเล่นกับแฟนดีมากๆหรือว่าเล่นกับลูกเล่นกับผู้เล่นใหม่เล่นกับครอบครัวอาจจะคุณอาจจะมีลูกสองคนอะไรเงี้ยก็ช่วยกันเล่นสามคนอะไรเงี้ยผมว่า ลูกน่าจะติดใจมากๆเลยหนึ่งคือมันเข้าใจง่ายมาก มันยืดหยุ่นอ่าหนึ่งอย่างแรกคือมันยืดหยุ่นครับ restriction มันน้อย ไม่ว่าจะเป็นแค่เรื่องของรางรถไฟต้องต่อรางรถไฟน้ำต้องต่อน้ำแค่นั้นเอง นอกนั้นคือคุณจะวางไงก็ได้ แต่คุณจะได้แต้มหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็เรื่องของภารกิจต่างๆ ก็เข้าใจได้ง่ายมากครับอ่ามันก็แค่แบบต่อเนี้ยให้มันใหญ่ถึงขนาดนี้ให้ได้ ต่อนี้ให้มันใหญ่ถึงขนาดนี้ให้ได้ แค่นั้นเองคือมัน
แล้วก็
มันเรียบง่ายเข้าใจง่ายมาก แล้วก็
ความรู้ไม่ลด
ผมรู้สึกว่า โอเคมันเหมือนจะดวงก็จริงที่แบบจั่วมาแบบค่อยๆจั่วอะไรเงี้ยแต่มันก็หนึ่งก็คือมันได้ลุ้นสองก็คือมันมีอะไรให้ตัดสินใจเยอะนะ มันไม่ได้จั่วแล้วก็แล้วก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยวางตรงนี้ดีกว่าวางตรงนี้แต่มันมีหลายครั้งมากที่จั่วมาแล้วเฮ้ยวางอย่างนี้ดีไหมไปลุ้นรถไฟยาวเอ้ยหรือวางนี้เพื่อทำภารกิจนี้ให้เสร็จก่อน จะได้เอาอันนี้มาแล้วมาต่ออันนี้อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมี เรื่องตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเรียกว่า decision making เนี่ยเกมนี้ทำมาได้ดีและยืดหยุ่นอ่ายืดหยุ่นถึงขนาดที่แบบไม่ได้ต้องคิดนานมาก เพราะว่าว่าไปเหอะ <laughs> มันจะมีความรู้สึกเนี้ยว่าไปเหอะเออแต่แต่มัน
คือมันจะมี
มันเพลินๆอ่ะคือ
เก็บเพิ่มได้ด้วย
จะว่าไงดี คิดเยอะก็ไม่เยอะอ่าหรือว่าถ้าคิดน้อยจนแบบว่าเราไม่ได้คิดอะไรเลยก็ไม่ใช่นะครับอ่าก็เป็นเกมแนว challenge ตัวเองนะครับ ก็เล่นร่วมร่วมมือกันช่วยกันนั่นเองนะครับ ก็ บ่อยครั้งหนึ่งเหมาะกับใครนะครับ ก็คือเหมาะกับครอบครัวเหมาะกับคู่รักเหมาะกับเอาไปเล่นกับผู้เล่นใหม่ โดยที่ผู้เล่นเก่าอย่างผมเนี่ยก็ยังเพลิดเพลินและก็สนุกกับมันได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เหมาะมากสำหรับใครที่หาเกมที่เล่นได้หลาย ๆ รอบ รู้สึกว่าเล่นแล้วไม่เบื่อนะครับ เกมนี้เนี่ยทุกครั้งที่คุณเล่นจบมันจะมีแรงจูงใจให้คุณอยากจะเล่นเกมต่อๆไปได้เสมอเลยนะครับกับ วิธีการปลดล็อกของต่างๆออกมานั่นเอง มันรู้สึกว่าเฮ้ยออกมาแล้วมันดูน่าสนุกนะอยากจะลองใช้จังเลยอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ แต่เกมนี้ก็จะไม่ค่อยเหมาะกับคนที่ชอบสาย strategy จริงๆนะครับหรือว่าสาย competitive เพราะไม่ได้แข่งกันมันช่วยกัน แล้วก็เห็นหลายคนก็ไม่ค่อยชอบเกม co-op เท่าไหร่ หรือบางคนชอบเกม co-op แต่ก็ชอบความ co-op ที่มัน challenge ไงอย่างเช่นพวก Spirit Island หรือว่า Aeon's End หรือเกม co-op อื่นๆเนาะที่มันยากมากที่เราจะชนะ เพราะเกมนี้เนี่ยมันไม่มีวันแพ้ครับ มันมีแต่เล่นแล้วได้แต้มเท่าไหร่คือเล่นแล้วชนะเนี่ยก็คือเป็นเกมที่แบบ เล่นเพื่อเล่นเพื่อ challenge ตัวเองอะนะครับเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากที่จะได้แต้มเยอะขึ้นไปเรื่อยๆในทุกครั้งที่เล่น เพราะมันจะมีแบบ element ใหม่ๆ มาทำให้เราได้แต้มเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยเนาะเออ ก็อธิบายยากมันเป็นเกมแนวที่ที่ไม่ค่อยได้เจอนะ เกมแนว co-op แนวที่เล่นยังไงก็ชนะ <laughs> เพราะนั้นมันก็เลยไม่เหมาะกับทุกคนนะครับ ไม่ได้เหมาะกับทุกคนไม่ได้เหมาะกับคนที่ชอบความ challenge นะครับ แต่ก็ อย่างที่บอกไปข้างต้นคือเหมาะมากๆสำหรับครอบครัวและคู่รัก เพราะว่าแนวนี้มันหายากมากมันไม่ค่อยออกมาเนาะก็เป็นหนึ่งเกมเลยนะครับ แล้วการันตีด้วยความสำเร็จที่เป็น Game of the Year เลยนะครับ เกมแบบยอดเยี่ยมประจำปีนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นครับ Dorfromantik ครับ Zemaki Gaming ครับ ขอให้เป็นเกมที่ recommend ครับ ก็แนะนำเลยใครที่หาเกมเย็นๆ ประเภทนี้อยู่เกมที่เล่นแล้ว feel good เล่นยังไงก็ไม่ได้รู้สึกติดขัดอะไร แล้วก็ ยังไงก็รู้สึกสนุกในการเล่น แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะเล่นซ้ำเรื่อยๆอ่ะอ่าใครที่หาอะไรประมาณนี้อยู่เนาะก็เกมนี้เลยครับ ถ้าเกิดว่าสนใจมีข้อสอบถามอะไรก็สามารถทักไปที่เพจ Tower Tactics Game ได้เลยนะครับผมเพราะว่าเจ้านี้ก็เอาเกมนี้มาแปลไทยให้พวกเราได้เล่นกันนะครับ เพราะว่ามันดูเหมือนไม่อ่านอะไรก็จริงเนาะแต่พวกการ์ดปลดล็อกอะไรต่างๆ มันก็จะอ่านอยู่เรื่อยๆแหละว่าเฮ้ยเราปลดล็อกอะไรมาแล้วของชิ้นนี้เอาไปใช้อะไรอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะค่อยๆเพิ่ม เรียกว่าการเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะเออประมาณนั้นนะครับ ไว้เจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับผม ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้